ครับสวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับวันนี้ผมมานำเรื่องเล่าวของตัวเลขนะครับ เรื่องราวของ ตัวเลขนะครับ28ชุดนะครับ28ชุดนะครับ ตัวเลขนะครับ28ชุดนะครับผมโอ้ตัวหนังสือใหญ่ไปหน่อยหนึ่งครับพี่28ชุดนะครับ28ชุดนะครับผมงวดนี้ผมจะพามาเบิ่งตัวเลข28ชุดเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมตัวเลข28ชุด ตัวเลข28ชุดงวดประจำวันที่นะครับงวดประจำวันที่16นะครับ16มิถุนายนเนี่ย16มิถุนายนนะครับต้องขอโทษหลายๆนะครับเดี๋ยวปีเรียกปากกาว่าท่านถือครับ นะครับ ใหญ่ไปหน่อยหนึ่งครับ26มิถุนายนวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2566ครับมีตัวใดแน่ครับเลข28ชุด28ชุดมีตัวไหนบ้างครับผมมีนะครับตั้งที่90นะครับงวดที่ผ่านมาเด้อครับ ตั้งที่90นะครับ9 09นะครับ09นะครับกามี09นะครับ99 92 95 98 91 94แล้วก็97นะครับนี่คือเลข28ชุดนะครับผม แล้วก็มา22 25 28 21 24แล้วก็27เด้อครับเด้อ เราก็มา55 58 51 54 57นะครับ แล้วก็88 81 81นะครับ84 87 11 14 17 44 47 77นะครับก็นับเบิ้งนะครับครบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ก็ตัวเดิมก็คือ90นะครับตัวเดิมนะครับ29ก็ทั้งหมด29ตัวกับตัวเดิมเนาะ อันนี้28ชุดนะครับ กาลองไปพิจารณาเบิ้งนะครับเลข28ชุดเอาเป็นแนวทางครับปกติก็มีเข้านะครับส่วนมากก็จะเข้าก็หลุดน้อยนะครับเข้าบ่อยนะครับเข้าเทรดไปทุกงวดนะครับอ่ะทุกคนมีความสุขกันใช้ชีวิตครับ28ชุดเฮงๆปังๆรวยๆเนาะกับเลข28ชุดนะครับขอให้คนมีความสุขฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม28ชุด16มิถุนายนพ.ศ. 2566สวัสดีครับ